你好，我叫 Lincoln，我8岁，我喜欢踢足球和打篮球。ผมไม่เครียดแล้ว ผมชื่อว่าลินคอนครับ ผมอายุ 8 ปีครับ
ครับผมคุณพ่อของลินคอล์นนะครับจิรพงศ์ครับหรือโน้ตครับ
ประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วตอนนี้ผมเลเวล2ครับ ตอนแรกอะครับ ครั้งแรกที่ผมนี่นะครับ ผมยังจำได้ครับ ผม nervous นิดนึงครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มคุยกับเหล่าชื่อครับ ผมก็เริ่มชินๆแล้ว It's like having a friend that's knows how to say this language, and then they're actually correcting you and correcting how you write the language. ผมไม่เครียดแล้ว I'm just doing one times a week and it's like calm down, just speak Chinese and write Chinese, and you're gonna have fun because there's gonna be games and stuff too. So I really like that.
เพราะช่วงแรกๆเนี่ยเขายังเหมือนกับแบ่งอยู่ในคลาสที่อาจจะยังไม่คล่องมากภาษาจีนใช่ไหมแต่พอเริ่มเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาถูกปรับให้อยู่ในคลาสที่ advance ขึ้น เรียนยาวๆเลยฮะเนื่องจากตอนนี้เรียนประมาณ 2 ปีแล้วเห็นพัฒนาการได้ชัดคิดว่าก็คงเรียนไปเรื่อยๆ จนเขาสามารถ communicate ภาษาจีนได้ดีไปเรื่อยๆ Learning Advisor น้องแพรวเหมือนเป็น personal assistant เลยคือช่วยจัดตารางสอนแล้วก็ช่วยเตือนตลอดว่ามีคลาสนะคะ ตรงเวลาทุกอย่าง
I would recommend them because LingoAce, it's not stressful at all. It's very not. It's more like you're at school, and the school is just like playground of learning, and it's just very fun, and like you're learning, but you're not actually feeling like it.